ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับโบและเทพช็อปออนแอร์เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ แต่ว่าโบเนี่ยวันนี้มี plan ที่จะไปนอนที่สงขลา เพราะว่าพรุ่งนี้กะจะไปชิลๆริมทะเลอะไรอย่างงี้ จะชิลอย่างเดียวมันก็อาจจะแบบไม่ได้สาระความรู้ ก็เลยจะมาหาหนังสือไปนอนอ่านริมหาดนะคะ ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ห้างสยามนครินทร์อยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่เลย เราจะมาตามหาหนังสือที่นี่ ไปช่วยโบตามหากันว่าวันนี้เราจะได้หนังสืออะไรไปอ่านที่ริมชายหาด ไปกันค่ะ ไปกัน เราเจอร้านหนังสือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งหนังสือข้างในกันดีกว่า เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีมาหาหนังสือ
อ๋อเชิญเลยครับ มีหลากหลายหลายหมวดหลายแนวเลย
อ๋อ มีเจ้าของร้านมาต้อนรับอย่างนี้เราก่อนจะรู้จักหนังสือเรามารู้จักเจ้าของร้านกันก่อนดีไหม
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะเอ่อโบมากับเทพช็อปออนแอร์นะคะ อันนี้ใครเอ่ย
ครับ อ่าผมหนึ่งครับ จากร้านหนังสือ
อ๋อ
The Magazine
พี่หนึ่งเป็นเจ้าของร้าน
ครับ เป็นเจ้าของร้านทั้งหมดครับ
อ๋อนี่เจ้าของร้านตัวจริง
ครับ
เจ้าของร้านหนังสือ The Magazine นะคะ คือพี่หนึ่งคะวันนี้โบเนี่ยมี plan จะมาตามหาหนังสือ คือพรุ่งนี้จะไปนอนอ่านหนังสือเล่นที่ริมชายหาดที่สงขลา
ครับ ที่ร้านเรามีหมวดหลากหลายเลยครับมีทั้งนิ้ยาย
โอ
บริหารธุรกิจ คู่มือเรียน ถ้าสนใจจะเอาคู่มือเรียนไปนอนอ่านที่สงขลาก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็ดีนะ แบบไปคิดเลขที่ริมหาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
หรือ หรือว่าจะเป็นใช่
อ๋อ แล้วหนังสือแบบหมวดเด่นๆของที่ร้านแบบที่แบบมาถึงร้าน The Magazine เนี่ยต้องแนะนำเป็นหมวดนี้อันนี้เป็นอะไรดี
อ๋อต้องลองดูนวนิยายเลยครับ เยอะเลยครับที่นี่
โอ้นวนิยายใช่ไหมคะ
มีหลาย วัยรุ่นอะไรเยอะแยะเลยครับ
งั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปเดินชมหนังสือกันก่อนดีกว่าว่ามีหนังสืออะไรที่โบจะเอาไปอ่านริมหาดได้บ้างเนาะไปกันค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ อุ้ยเมื่อกี้นะคะ เราได้ไปเดินชมร้านหนังสือ The Magazine กันแล้วหนังสือเยอะมาก ขอบอกว่ามีหมวดหมู่แบบสารพัดไปหมด คือได้รู้จักประเภทหนังสือเนี่ยชักจะอยากรู้จักเจ้าของร้านแล้วก็ร้านแบบลึกๆกันแล้ว
ครับ
คือเมื่อกี้พี่หนึ่งแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าของร้านเนาะแล้วก็พาโบเดินชมด้วยเนี่ยให้อยากจะรู้นิดนึงว่าร้านนี้เนี่ยค่ะมีที่มาที่ไปยังไงทำไมพี่หนึ่งถึงมาอยู่ตรงนี้มาขายหนังสือได้อะค่ะ
ครับ ครับ ร้านหนังสือ The Magazine เราเริ่มมาจากเราเป็นเอเย่นต์หนังสือพิมพ์และนิตยสารในท้องถิ่นก่อนครับ
อ๋อค่ะ
ในในหาดใหญ่สงขลาสตูล
อืมก็คือ
เรา
ครอบคลุมสามจังหวัดประมาณนี้อืมโอเค
ใช่ครับครอบคลุมในในเขตจังหวัดนี้ ก็คือเราจะส่งหนังสือพิมพ์นิตยสารทั้งหมดเนี่ยให้เซเว่น ซีเอ็ด นายอิน
อ๋อ
พอช่วงที่เริ่มจากรุ่นพ่อแล้วผมจบมาก็เลยมาเริ่มขยับขยายจากหนังสือเล่มหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเปิดหน้าร้านเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับค่อยๆขยับขยาย
อ๋อ อืม อ่าแล้วตอนเริ่มเนี่ยแบบมันยากไหมคะการแบบจากเอเย่นมาเริ่มเปิดร้านหนังสือเนี่ย
โอ้เหนื่อยมากเลยครับ เพราะเราไม่มีไม่มีประสบการณ์เรื่องหนังสือเล่มเลยต้องปรึกษาพี่ๆหลายๆคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ค่อยๆทำจากสำนักพิมพ์หนึ่ง สองสำนักพิมพ์ สามสำนักพิมพ์จนทุกวันนี้เราก็มีแทบจะครบทุกสำนักพิมพ์ครับ
อืมประมาณกี่สำนักพิมพ์เอ่ยที่ร้านของเรา
เออก็เป็นเป็นหลักร้อยอะครับสำนักพิมพ์ครับ
จำหน่ายอยู่ตอนนี้ โอ้จากแบบหนึ่งสองสำนักพิมพ์มาเป็นหลักร้อยเลยเหรอคะแล้วเปิดร้านมาเนี่ยตอนแรกก็มีร้านใหญ่โตแบบนี้เลยหรือเปล่าคะพี่หนึ่ง
ครับ โอ้ยังครับ เราเริ่มจากเล็กๆ คีออสเล็กๆ ในเซ็นทรัลที่เซ็นทรัลเก่าของหาดใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เปิดได้ไม่นานเราก็เริ่มขยับขยายพอเริ่มทำแล้วมันเริ่มรู้สึกเออสนุก
อืม
จริงๆเราไม่ได้ทำเพราะว่ามันได้กำไรมากมายอะไรนะครับเพราะหนังสือเราไม่ได้กำไรอยู่แล้วทำคือกำไรมันน้อยอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
ด้วยความที่ว่าโตมากับหนังสือ
อืมอยู่กันมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ครับใช่ก็แม่เล่าให้ฟังสมัยแม่ท้องก็ต้องอุ้มท้องลงมานั่งนับหนังสือพิมพ์เพื่อจะส่งหนังสือออกไป
ก็เลย อ๋อเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่
ใช่
ยังเดินไม่ได้ก็อยู่กับหนังสือแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
อยู่อยู่บนอยู่บนกองหนังสือเลย <laughs> โตมาจากกองหนังสือเลย
เรียกว่าโตมาบนกองหนังสือเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็ ก็คือเราทำแล้วเราสนุกด้วย เราชอบหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ทำค่อยๆเปิดคอนเซปต์เราก็คือพยายามไปอยู่ในจุดชุมชน
อืม
ในจุดชุมชนต่างๆ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
จะได้มีแบบคนเข้ามาหาร้านเราเยอะๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เราพยายามจะไปเปิดในสาขาที่เข้าถึงนักอ่านที่ ที่ชอบอ่านหนังสือ คือเราทำด้วยใจรัก
อืม
ทำว่าไม่จำเป็นว่าสาขาที่เราไปอยู่ต้องทำกำไรให้เรามากมาย
อืม
ขอเพียงแค่ว่าเราทำแล้วเรามียอดขายได้แล้วเราอยู่ได้แค่นั้นแหละ ผมก็ ผมก็โอเคละ ไม่ไม่ได้ทำเพื่อว่าต้องรวยกับหนังสือ
ค่ะ
ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
อืม
ผ่านเหตุการณ์มาเยอะแยะเลย
อืม
น้ำท่วมไปสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างคะหนังสือเราลงไปว่ายน้ำหมดเลยหรือเปล่า
โอ้โห หมดเลยครับหมดเลยทุกอย่างเลย
โอ้โห
เหมือนเราเจอล่าสุดที่ท่วมไปล่าสุด
อืม
เราเพิ่งเปิดสาขาเซ็นทรัลได้ยังไม่ถึงเดือนเลย
ค่ะ
ก็เจอน้ำท่วมใหญ่ของหาดใหญ่ เพิ่งแต่งร้านเสร็จเปิดไม่ถึงเดือน
อืม
ประกันก็ยังไม่ได้ทำ
<chuckles>
คือตอนนั้นมีอยู่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดหรือแปด สาขา เราโดนน้ำไปทั้งหมด
อืม
ห้า สาขา เหลือที่ไม่โดนน้ำสองสาขา
โอ้โห
คือสนามบินกับที่มหาลัยสงขลานครินทร์
อืมแล้วอย่างนี้พี่หนึ่งทำยังไงคะเนี่ยเรียกได้ว่าห้าจากเจ็ดเนี่ยมันเรียก
ครับ
เกือบจะเกือบทั้งหมดอยู่แล้วอะเราฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
หมดแรงเลยครับ แทบจะเป็นลมเลย
อืม
ขาอ่อนไปหลายวันเลย ก็คือพยายามคุยกับสำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์
อืม
ซึ่งพี่ๆหลายๆสำนักพิมพ์ก็ช่วยเราครับ ช่วยเราในเรื่องการค่าเสียหายค่าอะไรหลายๆอย่างบางคนก็ช่วยเรื่องดีลเรื่องอะไรให้เรายืดยาวขึ้น
ค่ะ อืม
หรือเพิ่มส่วนลดบางสำนักพิมพ์ก็ยกให้เราเลย
อ๋อ
ซ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่แบบ
อึืม
เรารู้สึกตื้นตันใจจนทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็หลายๆสำนักพิมพ์ก็เพิ่มส่วนลดให้ในราคาทุนคิดราคาทุนเราอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะบอกว่าถ้าคนอื่นๆล้มหรือเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยผมว่าอย่าหนีอย่าหายเราใช้วิธีการคุย
อืม อืม เหมือนกับเราเผชิญหน้ากับปัญหาดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเผชิญหน้าขอให้คุยดีกว่าครับอย่าหนีหรือหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม โอเค
น่าจะดีกว่า
เยี่ยมเลยค่ะ อืม จากที่เมื่อกี้นะคะ พี่หนึ่งเขาได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับวิกฤตที่ร้าน The Magazine เนี่ยได้เจอมาเป็นน้ำท่วมจนหนังสือลอยลงน้ำไปหมด ตอนนี้โบก็เพิ่งเห็นในโลกออนไลน์กำลังมีกระแสข่าวมาเลยว่าตอนนี้ร้านหนังสือกำลังจะต้องเผชิญกับอีกวิกฤตหนึ่ง จะเป็นวิกฤตอะไร เดี๋ยวเราไปถามพี่หนึ่งกันดีกว่าว่าปัญหานั้นเป็นอะไรแล้วเขาจะแก้ยังไง เราไปคุยกับพี่หนึ่งกันค่ะ พี่หนึ่งคะคือ
ครับ
จากที่พี่หนึ่งได้เล่าให้โบฟังเมื่อกี้เนี่ยที่หนังสือเราลอยน้ำไปหมดตอนนี้โบอ่ะแอบทราบมาว่าร้านหนังสือเนี่ยกำลังจะต้องเจอกับอีกวิกฤตหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นวิกฤตอะไรพี่หนึ่งช่วยเล่าให้โบฟังได้ไหมคะ
ใช่ เป็นวิกฤตที่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมมากครับใหญ่หลวงมากกว่าเดิมใช่ครับตอนนี้คือนักอ่านอ่านหนังสือน้อยลงเพราะคนไปติดสมาร์ทโฟนกันเยอะแล้ว
ใหญ่หลวง ยิ่งกว่าน้ำท่วมอีกเหรอคะพี่กิต อืม วิกฤตที่ว่าลูกค้าของเรากำลังลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ คนกำลังไปเล่นโซเชียล
อืม
เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ไลน์ อะไรทำให้เวลาในการอ่านหนังสือน้อยลงแต่คนไทยไม่ได้อ่านหนังสือน้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ได้อ่านน้อยลงแต่อ่านหนังสือน้อยลง
อ๋อ คืออ่านมากขึ้นแต่ว่าไปอ่านที่อื่นนอกจากหนังสือใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ มันก็เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งของของร้านหนังสือในตอนนี้
อืมแล้วร้านพี่หนึ่งเนี่ยกระทบไหมคะ
ครับ ก็กระทบครับ ก็กระทบก็ค่อนข้างพอสมควรทีเดียวครับ
อืม อืมกระทบนี่กระทบในแง่ไหนบ้าง
ก็คือคนซื้อน้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนลูกค้าที่เคยซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือพิมพ์เราซื้อสองเล่ม
ค่ะ
ซื้อไทยรัฐเดลินิวส์ทุกวันนี้เขาก็จะเลือกเล่มใดเล่มหนึ่ง
ค่ะ อืม อ๋อ สักอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะเนื่องจากไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่อยากอ่าน
อืม
แต่เวลาอ่านเขาไม่มีครับ
ค่ะ ก็คือมีเวลาจำกัดก็เลยอ่านได้เท่านี้ก็เลยซื้อได้แค่นี้ใช่ไหมคะแล้วอย่างพี่หนึ่งคือเราเป็นร้านหนังสือที่เจอวิกฤตแบบนี้เนาะที่พี่หนึ่งเล่าให้โบฟัง
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
เรามีวิธียังไงที่จะสู้กับมันเหมือนกับครั้งที่เราโดนน้ำท่วมบ้างอะคะ
ก็คือตอนนี้เราก็พยายามปรับตัวครับ ปรับหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เลือกหนังสือที่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
อืม
อย่างอย่างสมมุติของสาขาที่นี่ของสยามนครินทร์เองเนี่ยเราก็พยายามเลือกหนังสือแนวเกี่ยวกับเด็กนักเรียน
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นเข้ามา
อ๋อ
เพราะว่ามีนักเรียนมีวัยรุ่นเยอะ ก็จะมีทั้งมีคู่มือ มีนวนิยายวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อปรับให้ตรงกลุ่มขึ้น แล้วก็พยายามจัดโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
มีทั้งลดราคา
อืม
มีของแถม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็มีแจกฟรีก็มี
อ๋อ ว้าว
ครับ
ตอนนี้แจกฟรีไหมคะ
ก็มีตอนนี้มีเป็นเรื่องการระบายสีอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราแจกอยู่
อ่ะงั้นเดี๋ยวโบเอา
<chuckles>
อุ้ยเล่มนี้ก็ดีอ่ะอยาก ได้ โอ้ ดีจัง อยากได้ไปหมดเลยอ่ะ อืมเนี่ยเมื่อกี้ดูหนังสืออยากได้ประมาณยี่สิบกว่าเล่มแล้วอะแต่ว่าจะซื้อกลับไปกรุงเทพเหรอ คือแค่เอาไปอ่านเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่จะขนกลับไปยังไงหมด พี่หนึ่งคะคือเมื่อกี้โบไปเดินเล็งหนังสือมาทั่วร้านเลยอะค่ะ
ครับ
ก็คือแบบได้เล่มที่อยากจะขนกลับประมาณยี่สิบกว่าเล่ม แต่ว่าคิดอยู่ว่าทริปเนี้ยเดี๋ยวโบต้องกลับไปกรุงเทพด้วยเครื่องบิน คือไม่ได้ซื้อน้ำหนักไว้ด้วยเนี่ย ไม่รู้จะขนกลับไปยังไง
โอ้โฮ ไม่ยากเลยครับเรื่องนี้จริงๆ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องเดินเลือกที่ร้านก็ได้นะครับ ตอนนี้เราไปเลือกที่เว็บไซต์ของเราก็ได้ครับ thaibook outlet dot com
อ๋อ อ๋อ ที่พี่ พี่หนึ่งบอกว่ามีเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์อะไรนะคะ
ใช่ thaibook outlet dot com ครับ
อ๋อ Thai Book Outlet ทำไมต้องชื่อ
ใช่
Thai Book Outlet อะคะ ในเมื่อร้านชื่อ The Magazine
เพราะว่าบนเว็บเนี่ยเรายกหนังสือราคาพิเศษขึ้นไปบนนั้นหมดเลย เราก็จัดโปรโมชันตลอดเลยครับเป็นหนังสือ
อ๋อ อืมก็คือจะบอกลูกค้าว่าไอ้หนังสือพวกเนี้ยพิเศษนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถึงไม่มาเดินเลือกที่ร้าน ยี่สิบสามสิบ เล่ม เราส่งทางขนส่งให้ได้หมดเลยส่งถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว
อ๋อ ไม่ต้องหอบกลับไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างบนเว็บไซต์ Thai Book Outlet อะค่ะ มีหนังสืออะไรบ้าง มีหนังสือเหมือนที่หน้าร้านเลยไหม
มีหนังสือทุกหมวดหมู่เลยครับ มีทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วแต่บนเว็บต้องมีข้อแม้จากหน้าร้านนิดหนึ่ง ตรงที่เว็บจะขายราคาพิเศษกว่าอีกนิดหนึ่งใช่
ค่ะ เรียกได้ว่ามีครบไม่ต้องมาเดินเลือกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวโบอยากรู้นิดนึง ทำไมเว็บถึงเป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่เราคิดว่ามันจะมาช่วยร้านเราได้อะค่ะ
คืออย่าง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าปกติแล้ว
ค่ะ
The Magazine เองเนี่ย ก็เวลาเปิดสาขาเราจะไปเปิดสาขาตามแหล่งชุมชนต่างๆเพื่อตามคอนเซปต์สโลแกนร้านเลย
อืม
คอนเซปต์สโลแกนร้านคือร้านหนังสือดีๆใกล้ๆบ้านคุณ
ใกล้ๆบ้าน บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวเราตามไป
ใช่ เราก็ตามไปเปิดแถวๆนั้นเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้คนไปดูในโทรศัพท์มากขึ้น ดูทางคอมพิวเตอร์มากขึ้น
อืม
เรายกร้านหนังสือไปไว้บนโทรศัพท์เลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าชุมชนไปอยู่บนออนไลน์
ครับ ใช่
เราก็ต้องตามไปด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
เราตามไปตรงนั้นเลยครับผม ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเรามีเว็บไซต์แล้ว พี่หนึ่งคิดว่ามันสามารถช่วยปัญหาที่ร้านหนังสือเจอได้ไหมคะตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้บนเว็บก็เริ่มทยอยดีขึ้นเรื่อยๆครับคนก็รู้จักกันมากขึ้น
อืม
ไม่ต้องไปขายไกลๆถึงจังหวัดอื่น บางทีคนในหาดใหญ่เองก็ยังเข้ามาเว็บไซต์เรา
ค่ะ
แล้วก็สั่งของกับเราด้วยครับ
อ๋อ อืม ก็คือลูกค้าจากที่แบบว่าหนีหายกันไปบนโลกออนไลน์ตอนนี้เขาก็เริ่มรู้จักร้านหนังสือออนไลน์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
แล้วโบอยากรู้นิดนึงคือหน้าร้านเนี่ยลูกค้าเขาก็มาเดินเลือกแบบแบบโบเนี่ยเข้ามาเดินเลือกอะไรเงี้ยแล้วบนออนไลน์เนี่ยมันต่างจากลูกค้าหน้าร้านไหมอะคะคือเขาแบบต้องดูอะไรพิเศษอะไรยังไงไหมอะ
บนออนไลน์เนี่ยเราก็จะเอาปกหนังสือที่เราเอาไปขึ้นออนไลน์เนี่ยเราก็จะเอาไปสแกน สแกนให้ลูกค้าได้เลือก
อ๋อ
แล้วก็มีเนื้อหาบางส่วนที่เราป้อนเข้าไปบนออนไลน์
อืม
ลูกค้าก็สามารถดูได้จาก
อ๋อ
จากบนออนไลน์ได้เลย
โห อ๋อดีเลยคืออย่างอย่างโบมาเนี่ยจะซื้อหนังสือก็ต้องแอบอ่านก่อนนิดนึงใช่ไหมว่าแบบเอ้ยตรงแบบชอบหรือเปล่าคือบนเว็บไซต์เนี่ยก็คือมีเนื้อหาบางส่วนคร่าวๆ
ครับ ครับ บางส่วนคร่าวๆครับ เนื้อเรื่องโดยสรุปโดยย่ออะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ขึ้นไปไว้บนเว็บ
อ๋อ แล้ว วิธีการดูพี่หนึ่งที่พี่หนึ่งดูแลลูกค้าออนไลน์กับออฟไลน์อะค่ะ มีจุดไหนที่ลูกค้าออนไลน์ที่เราต้องแบบว่าใส่ใจเป็นพิเศษบ้างไหมอะคะ
ลูกค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการส่งที่รวดเร็ว
อ๋อ
ก็คือเหมือนลูกค้าสสั่งวันนี้ สองสาม วันอยากได้ของแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้จะพรุ่งนี้เช้าเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เราก็ใช้ขนส่งเอกชน ใช้ไปรษณีย์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าสั่งแล้วโอนเงินเลยเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะส่งให้ในวันนั้นเลย
อ๋อ ก็คือเน้นความรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วอย่างที่ขายออนไลน์มาค่ะ เป็นอีกสาขาหนึ่ง
ครับ
อันเนี้ยมีปัญหาที่เราเจอที่มันแตกต่างจากปัญหาหน้าร้านบ้างไหมอะคะ
ตอนนี้ที่เจอก็คือส่วนใหญ่จะเป็นจากการขนส่งที่เกิดการล่าช้า
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอาจจะถึงไม่ทันใจลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อช้าไปเพราะว่ามันไม่ทันใจเหมือนมาซื้อที่หน้าร้านใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่หนึ่งดูแลลูกค้าแบบที่เหมือนกับที่เขาเกิดปัญหาแบบเนี้ยดูแลยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็พยายามโทรแล้วก็ติดตาม แล้วก็โทรแจ้งกลับไปที่ลูกค้าว่า เอ่อตอนนี้ของอยู่ตรงไหนแล้ว
อ๋อ
อะไร จะใช้เวลากี่วัน อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้
อืมก็คือ เราเข้าไปช่วยติดตามให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ส่วนเรื่องการเสียหายจาก จากสินค้าที่เราส่งไป ยัง ตั้งแต่ผมเปิดเว็บมายังไม่เคยเจอ เนื่องจากเวลาเราส่งเราก็ใส่บับเบิล
อืม
ใส่ซองกันกระแทกไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือเราไปเน้นในเรื่องของที่ว่าต้องดูแลให้ดี
ครับ
แล้วก็เรื่องการจัดส่งที่รวดเร็วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วก็ถ้ามีปัญหาพี่หนึ่งช่วยดูแลให้ด้วย
ครับ
โอเค จากที่เมื่อกี้นะคะ พี่หนึ่งเนี่ยได้พาโบไปเลือกหนังสือจนโบได้นี่ ได้หนังสือไปนอนอ่านที่ชายหาดกันแล้ว แล้วก็วันนี้ก่อนที่เราจะจากพี่หนึ่งแล้วก็ร้าน The Magazine ไปเนาะ เรามาให้พี่หนึ่งฝากร้านให้ทุกคนที่จะมาซื้อเนี่ยได้มาถึงก่อนดีกว่า
ครับ ครับ ก็ขอฝากร้านหนังสือ The Magazine ไว้ด้วยนะครับ ก็ร้านหนังสือ The Magazine ทั้ง ห้า สาขา ร้านหนังสือดีๆ ใกล้ๆบ้านคุณ และอีกสาขาใหม่ล่าสุดที่เราเปิดบนออนไลน์ Thai Book Outlet ดอท คอม ครับผม